โดมีอ่ะเอาใหม่ครับ ซอนมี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 เลโดมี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  อันนี้จำได้ยังท่อนนี้
ไม่ได้
เอาตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกตั้งแต่ลาซอนมีลาดูครูนะช้าๆนะครับ ลาซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา ลาซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา ซอนมี เลโดมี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  เห็นไหมมันจะต่อเนื่องกันได้เลย เราไม่ต้องรีบเราเอาช้าๆให้สม่ำเสมอลองดูครับ สังเกตไหม ถ้าเราไม่ท่องโน้ตด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราลืมเพราะว่าเรา ตอนเราหัดเล่นเนี่ยเรายังจินตนาการไม่ออกว่าโน้ตตัวนี้มันเสียงอะไร เพราะฉะนั้นหนูต้องพยายามพูดโน้ตตลอดเพื่อที่ว่าให้มันจำให้ได้ให้แม่นก่อน เข้าใจไหมครับมันจะได้ไม่ลืม ลองใหม่ครับลองใหม่
ลาซอนมีลาซอน โดลาลาซอนมีลา ซอน มี
สองรอบสองรอบสองลาซอนมีลาสองรอบ
เร
ใช่ไหมเมื่อกี้เล่นรอบเดียวเอาใหม่ครับ สามสี่
ลาซอนมีลาซอน โดลา ซอนมีลา ลาซอนมีลาซอนโดลา ซอน มีลา ซอน เรโด
มียังไงซอนมียังไงนี่ไงซอน <coughs> ซอนมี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 เลโดมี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  เราต้องมีเราต้องอันนี้ด้วยนะซอนมี เห็นไหมเลโดมี เอาใหม่ครับซอนมีใหม่เอาตรงซอนมี ซอน ซอนมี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 เลโดมี ซอนมี เลโดมี อันนี้จำได้ยัง
ไม่ได้
จำได้แล้วต่อไปมันก็จะเป็นอะไร <coughs> เลซอนมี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 เลโดลาใช่ไหม เลซอนมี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 เลโดลาลาลา เลซอนมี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 เลโดลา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  จำได้ยังตรงนี้ จำได้แล้วเอามาต่อกันมันจะเป็นวรรคของมันวรรคนี้จะเป็น ซอนมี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 เลโดมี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 เลซอนมีมีเลโดลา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 อันนี้จะอยู่วรรคของมัน เมื่อกี้ครูแบ่งย่อยเฉยๆว่าให้เราเข้าใจง่าย นะครับทีนี้เอามาต่อกันซอนมี ซอนมี
ซอน มี
เล
โด
มี เลซอน
เอ ซอน
มี
มี
เล
เอโดลา
โด ลา เอาให้คล่องท่อนนี้ให้คล่องซอนมีมีมีเลโดมี เลซอนมี เลโดลา เอาให้มันคล่องท่อนนี้เอาใหม่ครับ
โด เรโด เลซอน เลโดลา
เอาใหม่อีกรอบนึง <coughs> ซอนมีมีมีเลโดมี เลซอนมี เลโดลา ลองดู
ซอน เลโด เลโด ลา
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ช้าๆซอนมี เลโดมีเห็นไหมเลซอนมี เลโดลา อย่างนี้ เยี่ยมมาก ซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโดลา อย่างนี้ <coughs> มันยังผิดผิดถูกถูกอยู่มันเกิดจากว่าเรายังจำไม่ได้เพราะว่า เราเพิ่มโน้ตใช่ไหมเราครูเพิ่มโน้ตให้มันเพราะกว่าเดิม นะครับเอาใหม่เพราะฉะนั้นเราต้องจำให้ได้นะครับ ซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโดลาเห็นไหมครับ ลองดูช้าๆครับ
ซอน เร
เลซอน
เรโดลา
ทำไม ซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโดลา
ซอน เรโดมี ซอน
เล
เรซอน
ซอนมี
ลา
เอาใหม่ครับ ซอน
เร เรโดมี
เล
เร
ซอนมี เลโด
ลา
ลา เอาใหม่เอาใหม่ ซอนมีใหม่ครับ ซอน
เอ เร โด มี เรซอล มี เรโดลา
ทีนี้พอเริ่มจำได้แล้วเริ่มจำท่อนนี้ได้แล้วเอาเราเล่นมาตั้งแต่ท่อนแรกมาถึงท่อนนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลาเห็นไหมครับ ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา ซอนมี เรโดมี เรซอนมี เรโดลา เห็นไหม เสียงมันจะต่อเนื่องกันเลยมันจะเพาะไหลไปตามกัน ลองดูครับ ช้าๆไม่ต้องรีบ <coughs> เอาให้แม่นก่อน เอาใหม่ดูครู เดี๋ยวหลังจากเรียนเสร็จเนี่ยเดี๋ยวครูจะอัดวิดีโอแล้วส่งให้ด้วย เพื่อที่ว่าเราจะได้ทบทวนนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ ลา เห็นไหมเราลืมตรงนี้นะเราลืมตรงนี้ ลาเห็นไหม ลา ซอนมีลาซอนโดลาเห็นไหมครับซอนมีลา ลาซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา ซอนมี เรโดมี เรซอนมี เรโดลา เห็นไหม ลองดูครับ <coughs> เรโดมี เอาใหม่ ท่อนนี้จะเป็นเห็นไหมถามว่าสอนทีเดียวหมดเพลงได้ไหมสอนได้แต่ว่าเราอาจจะจำไม่ได้ ครูถึงบอกว่าเราต้องพยายามจำทีละวรรคจำทีละท่อนทีละท่อนไป จำให้มันได้แล้วเราค่อยเอามารวมกันมันจะได้ไม่ลืม ครับ ลองใหม่ ท่อนนี้แม่นหรือยังลาซอนมีลาซอนโดลา ซอนมีลา เนี่ยท่อนนี้จำได้แม่นหรือยัง
ยังไม่แม่นมากครับ
ไม่แม่นมากครับงั้นทวนท่อนนี้ก่อนเอาท่อนนี้ก่อนลาซอนมีลานี้ก่อน ให้มันคล่องห้องไม่ต้องรีบ ดีมาก วนฝึกวนไปเรื่อยๆท่อนนี้แหละ